วินครับวันนี้จะทำอะไรเหรอครับ
วันนี้มาทำภูเขาไฟระเบิด
แล้วมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับเนี่ย
มีดินน้ำมัน แล้วก็มีขวด มีสีผสมอาหาร น้ำส้มสายชู แล้วก็
เบกกิ้งอะไรครับ
เบกกิ้งโซดา
เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีครับเนี่ย
ต้องจากดินน้ำมันพันพันพันก่อน
ทำอะไรกันต่อครับเนี่ย
โอเค สีผสมอาหาร
ใส่เยอะไหมครับ
ไม่ต้องเยอะ
ยังไงลูกไหนลองใส่สิ ใส่เพื่อให้มันเกิดสีใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
ก็ใส่
น้ำส้มอะไร
สายชู
อ๋อ
แล้ว
ตักอะไรครับผงฟูลงไปแล้วใช่ไหมครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ เร็วว้าว โอ้เป็นไงครับเป็นไงครับ ไหนลองตักเข้าไปอีกไหมครับ
อะไรได้
โอ้ เป็นไงครับเป็นไงครับว้าวไหมครับ โอ้เอาลองตักเข้าไปอีกเลยครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับลูก
ฉันคิดว่าจะมาสนุกแบบนี้เนี่ย
โอ้ เป็นครับทำไมมันถึงเกิดฟองฟูรู้ไหมครับ
ก็มีน้ำส้มสายชูกับ เบกกิ้งโซดาผสมไปไง
อ๋อน้องมีลองเอาน้ำส้มสายชูใส่ในแก้วอย่างเดียวบ้างสิครับ
สายชู
โอ้เป็นไงครับ
ว้าว ว้าว
โอ้
ว้าว
หมดขวดแล้ว
โอ้ซื้อใหม่ได้เดี๋ยวนี้ โลตัสก็มี การทดลองมันสนุกมากเด็กๆลองไปทำดูนะคะ